ชื่ออำนวย ชูหนู เป็น เจ้าหน้าที่ของสมาคมพัฒนาประชากรและชุมชนนะครับตำแหน่งก็เป็น ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาชนบทผสมผสานจังหวัดกระบี่ ก็พื้นที่ดำเนินงานก็คือตอนนี้ก็คือภาคใต้ ทั้งภาคนะฮะก็แล้วแต่กิจกรรมไปลงตรงไหน ซึ่งที่เคยทำมาก็ตั้งแต่ชุมพร สุราษฎร์ พังงา ภูเก็ต กระบี่ แล้วก็ตรังก็ล่าสุดตอนนี้คือนครศรีธรรมราชครับ ทีนี้ หลักสูตรนักถักทอชุมชนเพื่อพัฒนาเยาวชนและครอบครัวเนี่ย จริงๆผมได้รับการ แนะนำหรือการทาบทามจากทางสรสแล้วก็ เอส ซี บี ว่ามี การอบรมหลักสูตรแบบเนี้ย ผมในฐานะที่ว่าเคยร่วมงานกับทาง เอส ซี บี เนี่ย ก็อยากจะชวนมา มา รับฟังแล้วก็มาแลกเปลี่ยนนะครับ ผมก็มาร่วมสองครั้งก็คือครั้งที่เขาสรุปงานหนึ่งครั้ง แล้วก็ครั้งที่เขาปิดโครงการหนึ่งครั้ง ซึ่งทั้งสองครั้งเนี่ย ครั้งสุดท้ายเนี่ยโจทย์มันก็คือว่าผมสามารถเข้าร่วมกิจกรรมตรงนี้ได้ นะครับ ก็เลยมองว่า ผมจะไปลองคุยกับทาง อบตในพื้นที่ดำเนินงานของผมดูซึ่งตอนนี้ที่ผม เลือกไว้ก็คือเลือกในพื้นที่ดำเนินงาน ที่ นครศรีอย่างน้อยสี่ สี่ตำบล แล้วก็กระบี่ที่เลือกไว้ก็อย่างน้อยสองตำบล หลังจากไป ทราบเงื่อนไขนะเบื้องต้นก็ทราบเงื่อนไขว่าเงื่อนไขโครงการมีอะไรบ้าง ต้องทำอะไรยังไงกี่อย่างก็ได้ลงไปเวลามันกระชั้นนะเวลามันแค่นิดเดียวเอง ประมาณหนึ่งอาทิตย์ในการที่ผมต้องเตรียม หลังจากที่เข้าใจงานต่างๆแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ อบตที่เลือกเนี่ยก็คือเป็นอบตอบตที่อยู่ในพื้นที่ดำเนินงานนะครับก็คือ ในโครงการเชฟรอนพลังใจพลังคนเพื่อชุมชนเข้มแข็งต้องแจ้งพื้นที่ต้องบอกกล่าวเรื่องงาน
อืม
ต้องประสานงานในการ เชิญเข้ามาร่วมงานในในเรื่องต่างๆแต่ว่าไม่ได้ว่าเจาะจงไว้ว่าเข้าไปพัฒนาอบตหรือไป
ครับ
คือเป็นแค่ผู้ร่วมงานกันเฉยๆถ้าเป็นผ่านอบตเนี่ยมันเป็นเรื่องของของของเด็กกับ
ครับ
อาชีพบ้างเป็นบางส่วน
อ่า
หลักๆก็จะเป็นเรื่องของของของเด็กเยาวชน
ครับ
ที่ทำที่ทำอยู่แล้วนะฮะผมก็มีตัวอย่างว่าคือจริงๆกิจกรรมที่ พี ดี ทำเนี่ย มันจะไม่ใช่เรื่องเยาวชนด้านเดียว
ครับ
มันใช้คำว่างานพัฒนาคุณภาพชีวิต
ครับ
งาน สร้างชุมชนเข้มแข็ง
ครับ
ชุมชนพึ่งตนเองอะไรแบบนี้ ซึ่ง ถ้าทำที่ภาคใต้เนี่ยเป็นงานที่ ตั้งแต่คุณออกจากมุ้ง จนถึงเข้ามุ้งใหม่ ในรอบวันนั้นนะก็จะเกี่ยวข้องทั้งหมดเลยตั้งแต่เรื่อง
ครับ
อ่าอะไรเรื่องความเข้มแข็งชุมชนเรื่องของ อาชีพ เรื่องของเยาวชนเรื่องของสิ่งแวดล้อม อะไรต่างๆนี่คือจะจะจะครอบคลุมเรื่องของสุขอนามัยในครัวเรือน
ครับ
นี่จะจะครอบคลุมทั้งหมด กิจกรรมเยาวชนเป็นกิจกรรมหนึ่งซึ่งอยู่ในกิจกรรมหลัก สี่ห้าหมวดเนี้ย ที่ที่ที่เราทำ ทีนี้เลือกอย่างของของไอไอไอกิจกรรมหลักสูตรถักทอเนี่ยก็คือ เบื้องต้นเนี่ยก็มองว่าเราทำงานร่วมกับอบตมามาเยอะแล้วเนาะ ถ้าปีดีทำอยู่ที่ภาคใต้เนี่ยก็ร่วมสิบปี
มี
สิบปีเราก็เห็นว่ากระบวนการที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเขย่าจากข้างล่าง ก็คือทำกลุ่มทำอะไรต่างๆทำกลุ่มทำกลุ่มอาชีพทำกลุ่มต่างๆจากข้างล่างแล้วก็เอามาเสนออบตว่าเนี่ยมีกลุ่มแบบนี้แบบนี้แบบนี้ อบตน่าจะเอาไปพัฒนาต่ออบตน่าจะเอาไปทำอะไรต่อ
ครับ
อะไรแบบ ซึ่งที่ผ่านมาก็มันก็ได้ผลระดับหนึ่ง ก็คือเราดึง บางตำบลเนี่ย เราก็ดึงดึงนักพัฒดึงนักพัฒดึงนักการศึกษา
ครับ
ที่เป็นเป็นข้าราชการประจำอะนะ
ครับ
เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเรา ไปศึกษาดูงานไปเข้าค่ายไปอบรมต่างๆเข้ามาเข้ามาร่วมกับเราก็เห็นว่ากระบวนการว่าเราทำกิจกรรมยังไง ซึ่ง มันตรงนี้ที่มันได้ก็คือเกิดสร้างความคุ้นเคยระหว่างชุมชนกับอบตมากขึ้นเพราะแต่ก่อนอบตก็จะนั่งออฟฟิศ ชาวบ้านก็จะอยู่ชาวบ้านของชาวบ้านไปแต่ตอนนี้เราเอาชาวบ้าน กับกลุ่มชาวบ้านกับอบตมามามาทำงานร่วมกัน ซึ่งเราก็พยายามให้ให้อบตเนี่ยเป็น เรียนรู้แล้วก็เป็น อะไรอ่ะเป็นผู้ อะไรประสานงานเองเป็นคนติดต่อเองเป็นคนรองรันงานเองอะไรประมาณนี้
ครับ
ซึ่ง อ่าส่วนหนึ่งก็ ช่วงปลายช่วงช่วงปลายโครงการก็จะได้ของจาก เอส ซี บี เนี่ยไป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 เสริมด้วย โดยเฉพาะกิจกรรมเยาวชนก็ เอส ซี บี จะไปต่อยอดไว้ไว้ไว้ระยะหนึ่ง ซึ่งตรงนั้นอย่างที่บอกว่าสิ่งที่ได้มาจากตรงนั้นก็คือมันจะได้ว่า เราจะเห็นภาพเลยว่า อ่าอบตเข้ามามีส่วนร่วม อ่า มีนักพัฒน์มีปลัดมีอะไรต่างๆเข้ามามีส่วนร่วมเริ่มเห็นกระบวนการว่า กระบวนการนี้น่าจะไปได้
ครับ
อ่าเราก็ไป จากเยาวชนเราก็พยายามไป ไปดึงกลุ่มเยาวชนที่อยู่ในอยู่ในโรงเรียน ก็คือมัธยม โรงเรียนมัธยมใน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 ตำบลนะครับ เอาเยาวชนตรงนั้นมาพัฒนา แล้วก็เอามาร่วมกับอบต
ครับ
แล้วก็ภาพที่เราได้สุดท้ายก็คือ อ่าอบตจากตอนแรกไม่ค่อย สนใจมากนักในเรื่องกิจกรรมแบบนี้นี่ ก็ไปปิ๊งขึ้นมาว่าเออทำแบบนี้แล้ว สิ่งที่ได้ก็คือ เยาวชนมีความพึงพอใจกับกิจกรรมอย่างกิจกรรมค่ายเนี่ย เยาวชนไปทำแล้วพึงพอใจ แล้วพอตัวนายกเองไปร่วมกิจกรรมตอนล่าสุดตอนที่ว่าตอนโครงการยังไม่จบนะล่าสุด ตัวนายกก็บอกว่าเออเป็นกิจกรรมที่ดี ก็ถามเยาวชนว่าปีหน้าอยากจะได้อะไรอีก อ่า เด็กก็บอกว่าอยากได้โครงการแบบนี้อีก ทางนายกก็เลยบอกว่าเออโอเคแกรับปากในที่ประชุมนะว่าอืมแกจะผลักดันเรื่องนี้ให้ แล้วก็เพิ่มจาก อ่าสองวันหนึ่งคืนเป็นสามวันสองคืนเพื่อให้มันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
ครับ
ซึ่ง ตั้งแต่นั้นจนถึงทุกวันเนี่ยนะก็ผ่านมาประมาณไม่ต่ำกว่าสามปี กิจกรรมแบบนี้ก็ยัง ยังดำเนินการต่อโดยอบตอยู่ โอเคมันอาจจะไม่เข้มข้นเหมือนตอนสมัยที่มีโครงการอยู่แต่ว่ามันมันไม่ได้ขาดตอน
ครับ
แล้วก็กลุ่มคนที่เขาใช้ก็ยังเป็นกลุ่มคนในโรงเรียนเหมือนเดิม ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นโมเดลตัวอย่างได้ว่าถ้าอบตเข้าใจแล้วเนี่ยมันมันจะทำให้งานมันมันดีขึ้น
อืม
อันนี้อันนั้นอันนั้นคือตัวจุดประกายว่าพอเรามาทำที่นครเนี่ย เรามองว่าตัวนี้มันน่าจะมีประโยชน์ เพราะโดยมามาเจอกับท่านอาจารย์ ทรงพลมาเจอกับคุณเปาเนี่ยก็คุยกันเรื่องนี้ว่าที่ผ่านมา พี ดี ทำเรื่องเขย่าจากข้างล่างขึ้นไปข้างบน ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควร
ครับ
ซึ่งพอเขาพอเขาเข้าใจแล้วเนี่ยเราก็มองว่ามัน มันน่าจะมีประโยชน์สำหรับ ทุกๆคนนะนะพูดถึง คือตรงนี้เราคาดหวังว่า อบตน่าจะทำงานเป็นทีมได้ ก็คือทุกวันนี้เราก็พยายามพยายามประสานกันอยู่แล้วนะ น่าจะทำงานเป็นทีมได้ แนวคิดที่ว่าทำยังไงให้ฝ่ายการเมืองกับฝ่าย ราชการเนี่ย รวมตัวกันเป็นคิด คิดไปในแนวเดียวกัน
ครับ
แล้วก็พยายาม ทำตรงนี้เพราะว่า ทำมาเป็นสิบปีเรามองแล้วว่า ฐานพัฒนาจริงๆอ่ะก็คือ คงไม่พ้นอบต
ครับ
ที่จะต้องพัฒนาทุกรูปแบบทุกทุกด้านอ่ะนะ ซึ่งอบต ถ้าอบตที่เขาใหญ่เนี่ยมันก็จะมีมีมีครบอ่ะมีฝ่ายมีสำนักปลัดมีฝ่ายแผนมีฝ่ายการศึกษามีฝ่ายสาธารณสุขมี อะไรอ่ะคือมันมีมีครบทุกด้านนะพูดถึง
มีครบหมดเลย
ใช่เพียงแต่ว่า ทำยังไงให้เขาปิ้งงานพวกนี้แล้วก็ทำงานเป็นทีมได้ ซึ่งถ้าทำงานเป็นทีมได้เนี่ยเรามองว่า นายกแกเป็นใครก็ตาม ประจำเนี่ยก็ต้องทำงานของเขาได้แล้วก็ขับเคลื่อนได้ คิด คิดเป็นเชิง เชิงทีมอะได้ อะไรประมาณนี้ ก็มองแนวนี้ก็เลยไปขายความคิดให้กับแต่ละที่แต่ละที่แต่ละที่โครงการยัง ยังเปิดไม่ได้ก็เลยว่า ผมว่าผมจะลองเอาไปลองเอาไปขายดู ก็ ก็ แต่ก็มีเงื่อนไขนะจริงๆแล้วว่าผมก็ใช้คือผม เบื้องต้นก็คืออยากให้มันเกิดถามว่าทำไมถึงคาดหวังอย่างทำไมถึงกล้าหรือว่าอยากทำไมถึงคิดทำแบบนั้นสามสามปีห้าปีนะกว่าเขากว่าเขาจะยอมคุยกับเราใช่ไหม เพราะนั้นถ้าเราลงทุนเพิ่มอีกหน่อยนึง อย่างเราบอกว่า อบตแล้วไม่เกินห้าคนใช่ไหมค่าเฉลี่ยไม่เกินไม่เกินห้าคน ซึ่งเรามองว่าถ้ามันเป็นไปตามที่เรา สำเร็จตามโครงการนี้นะไอ้เงินแค่นี้มันเป็นเงินแค่ แค่จิ๊บจ้อยแล้วกันหนึ่งก็คือโอเค ทำงานร่วมกัน และในขณะเดียวกันผลที่ได้เนี่ยมันจะไปตกอยู่กับชุมชน
ครับ
ทุกกลุ่มเลย
อืม
แล้วก็อันที่สี่ก็คือผมยังต่อโครงการอีกสองปีในพื้นที่เหล่านี้นะ เพราะนั้นกิจกรรมที่เรารันเนี่ยผมว่ามันมันก็น่าจะ น่าจะเป็นบทเรียน อะไรเป็นบทเรียนได้ว่า ถ้าอบตเข้าใจแล้วเรามาทำงานร่วมกับกับโครงการแบบนี้นี่มันน่าจะ น่าจะมีผลลัพธ์ดีๆนะพูดง่ายๆน่าจะมีผลลัพธ์ดีๆ ก็เลย มันอาจจะไม่ใช่ประเด็นสำคัญหรอกเรื่องของการ support ตรงนี้นะแต่ว่าผมมองว่า คือพูดจริงๆคืออยากให้เขาเข้าร่วมพูดง่ายๆอยากอยากอยากให้เขาเข้าร่วมเพื่อที่จะพิสูจน์ทฤษฎีบางอย่าง ว่าถ้า อบตทำงานเป็นทีมได้ฝ่ายการเมืองกับฝ่ายราชการเข้าใจกันได้ งานในพื้นที่เนี่ยมันน่าจะน่าจะดี
ครับ
ใช่ไหมน่าจะดี คือผล ผลผลจากการเป็นทีมเนี่ยคิดว่าผลประโยชน์จริงๆมันน่าจะตกถึงชาวบ้านเนี่ยดี
ครับ
แล้วโครงการต่างๆที่เราไปทำไว้เนี่ยน่าจะมีประโยชน์มากยิ่งขึ้นก็คือ ได้รับการสานต่อจากอบตอย่างชัดเจนมากขึ้น
ครับ
อย่างเราไปตั้งกลุ่มต่างๆไว้เนี่ย พออบตเข้าใจปุ๊บมันก็สามารถที่จะ เอาโครงการเหล่านั้นมาเป็นผลงานของอบตได้แล้วอบตขับเคลื่อนต่อได้ ในฝั่งเราก็เป็น ก็เป็นเหมือนกรณีศึกษา เป็นเหมือนเราได้พิสูจน์ทฤษฎีบางอย่างว่าทฤษฎี ในที่นี้ก็คือ อะไรอ่ะ อ่า การเมืองมันมันมันสามารถ มันสามารถ อะไรอ่ะ
การเมืองท้องถิ่น
การเมืองคือแก้ด้วยการเมืองไม่ได้อ่ะการเมืองมันต้องแก้ด้วย ด้วย
อืม
อะไรอ่ะกระบวนการอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งกระบวนการที่เราเราใช้ก็คือกระบวนการกระบวนการมีส่วนร่วม
อืม
แบบแบบไม่เอาการเมืองมาอิงนะแบบ
ครับ
เอา เอาชาวบ้านเป็น เป็นเป็นเป้าหมายเลยว่าเนี่ยเพื่อตรงนี้
ครับ
เอากระบวนการมีส่วนร่วมเข้ามาใส่ ดูแล้วมันกลมกลืนกันมากขึ้นเห็นประโยชน์ของชาวบ้าน ก็ จริงๆมันก็บังคับอยู่แล้วนะเพราะผมทำทำงานอยู่ พื้นที่หลักๆเอาไปในพื้นที่ทำงานหลักๆก็คือเราคุ้นเคยกันกันอยู่แล้วการไปพูดไปคุยเนี่ยก็ไม่น่าจะยาก
ครับ
อะไรแบบนี้ใช้ ผลงานที่เราเคยทำงานร่วมกันเนี่ยเป็นตัว การันตีว่าเรา เราจริงใจ ปากพูนแต่ก่อนเป็นเป็น เป็นตำบล ตอนนี้ปรับเป็นเทศบาล ปากพูนเทศบาล ปากพูนแต่ก่อนเขาก็เคย เคยดังเคยดัง โครงการของสสส
ครับ
สสส สร้างเสริมสุขภาพ โครงการเชฟรอนพลังใจพลังคนเพื่อชุมชนเข้มแข็งก็คือพัฒนาคุณภาพชีวิต คนในพื้นที่ดำเนินงานของบริษัทเชฟรอน
อืม
อันนั้นคือคือภารกิจงาน
อืม
อ่ะ ซึ่ง ก็ อบต.ปากพูนตอนนั้นเป็นอบต.ปากพูนเขาก็ถือว่าเขาก็เข้มแข็งระดับประเทศเนาะ
ครับใช่
ก็มีคนมีคนจาก ทุก ทุกภาคส่วนนะเขา เขาก็มีศักยภาพอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ผม ไม่จำเป็นเข้าไปเขาได้อะไรประมาณนี้ ก็ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ก็ไม่ใช่ประเด็นหลัก
อืม
แต่พอเปลี่ยนพอเปลี่ยนนายกใหม่โอเค ก็ กิจกรรมก็เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าการประสานงานระหว่างเพราะว่า นายกคนใหม่แต่ก่อนเป็นกำนัน เป็นเป็นเป็นอยู่ฝ่ายปกครองเนาะ กำนันเพราะนั้นที่ผ่านมาเราเราทำประสานงานกับกำนันผู้ใหญ่บ้านได้ค่อนข้างดี
ครับ
ก็เลยพอเปลี่ยนมาเป็น กำนันมาเป็นนายกก็เลย คล่องตัวขึ้นในการทำงาน
อืม
ก็ โดยจริงๆแล้วถึงบอกที่นี่คนคนเขาเข้มแข็งอยู่แล้วนะชุมชนชุมชนก็ถือว่าโอเคเพราะชุมชนเป็นชุมชนกึ่ง กึ่งเมือง ก็คืออยู่ใกล้เมืองแต่ไม่ถึงกับเป็นเมือง
ครับ
ก็จะมีคน อะไรอ่ะคนมีการศึกษาดี อ่าคน คนรู้เรื่องเยอะ จนบางครั้งเป็น ภาษาบ้านก็ภาษาผมก็คือพวกจบแพทย์เยอะอ่าหมอเยอะมันก็ยากในการทำงานแต่ก็ง่ายในการทำงานอีกเหมือนกันก็คือถ้าเขาเข้าใจแล้วนี่มันจะง่าย เพราะพวกนี้ก็คือมีคำถามเยอะ ทำไมไม่อย่างนั้นทำไมไม่อย่างนี้ต้องอย่างง้นดีอย่างนี้ดีอันนั้นดีกว่าอันนี้ดีกว่าในช่วงที่เขาไม่เข้าใจแต่พอเขาเข้าใจแล้วเนี่ยเขาเขาก็โอเคเขาก็เออเข้าใจไม่ใช่เข้าใจผมนะก็คือไม่ใช่เข้าใจนะคือเข้าใจเข้าใจว่าเขาเขาต้องอยู่ยังไงอะ
อืม
มากกว่า
อืม
เพราะว่าสุดท้ายคือเขาไม่ได้ทำเพื่อเพื่อโครงการ
ครับ
เขาทำเพื่อชุมชน ซึ่งในภาพรวมก็โอเคอะ ตำบลปากพูนก็ถือว่าคน ใช้ได้คนเศรษฐกิจค่อนข้างค่อนข้างดี อบต.ก็ค่อนข้าง ค่อนข้างดีแหละพูดถึงเทศบาลนะค่อนข้างจะมีความ มีวิสัยทัศน์ทำงานก็ค่อนข้างค่อนข้างดีอบต.ไกลอันนี้ก็เป็นพื้นที่ดำเนินงานเหมือนกัน ก็พวกผมไปทำกิจกรรมอะไรไว้หลายๆอย่างเพราะนั้นความ เชื่อมั่น
กลายนี่เข้าไปทำอะไรฮะ
นะครับ
กลายนี่เข้าไปทำอะไรครับ
กลายนี่ก็เป็นพื้นที่ดำเนินงานของเชฟรอนเหมือนกัน นะครับเพราะนั้นก็เป็นโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต คนในพื้นที่ หมู่บ้านในพื้นที่ดำเนินงานของเชฟรอนเหมือนกัน กลายอยู่อยู่ท่าศาลาครับปากพูนนี่อยู่อำเภอเมือง กลายก็
อ่ามากลาย
นายกโอเคนะนายกโอเคปลัดโอเค รองนายก ไอ้ที่ที่ผมรู้จักสนิทเนี่ยก็คือทุกคนก็โอเคก็ถือว่าเข้าใจ เข้าใจกิจกรรมแล้วก็เข้าใจว่า พี ดีชวนมาทำอะไร
อืม
ก็คือเชื่อใจกัน ก็ดีถ้าโดยพื้นพื้นพื้นเพดี คน คนก็ อ่าก็ถือว่า ใช้ได้ คำว่าใช้ได้คือก็ก็ดีนะโดยปกติแล้ว แต่ว่า มันจะเป็นมันจะเป็นพื้นที่ที่มีการ มีบางหมู่บ้าน มันมีอยู่สิบสองหมู่บ้าน มีบางหมู่บ้านที่ แอนตี้เชฟรอน แอนตี้การทำงาน การเข้าไปใน เข้าไปในพื้นที่ของเชฟรอน ซึ่งก็ใช้เวลา ถึงสองปีนะกว่ากว่าจะโอเคเข้าใจกันนะก็ถือว่าใช้เวลาอยู่แต่พอเข้าใจแล้วก็โอเคเข้าไปได้ดี ไม่มีปัญหา คิดว่าน่าจะ น่าจะขับเคลื่อนโครงการไปได้ ความคาดหวังน่าจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
คือเขาดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่า มาตรงนี้เนี่ยก็คือมันเหมือนมาเอากระบวนการเข้ามาใส่ ในการทำงานร่วมกันเป็นทีม คาดหวังว่าอย่างนั้น ส่วนตำบลสระแก้วติดกันก็เหมือนกันเพราะว่านายกอบตทั้งสองพื้นที่ก็
สระแก้ว เป็นเกลอกัน
เครือเป็นเครือญาติกัน
เป็นเครือญาติเลย
อ่าเป็นเครือญาติกันนามสกุลเดียวกัน ก็ สระแก้วนี่จะเป็นพื้นที่ที่เศรษฐกิจดีกว่ากลาย ดีกว่าก็คือ มันจะเป็นชาวสวนเป็นอะไรพวกนี้เขาเขาค่อนข้างจริงๆเขาก็ไม่เขา เขาไม่ค่อยลำบากหรอกชาวบ้านค่อนข้างจะอยู่ได้แล้ว แต่ว่าโครงการเข้าไปเสริมก็ ก็ก็ดีขึ้นนะก็ดีขึ้นกว่าเดิม อันนี้ตอบแบบเข้าข้างตัวเองนะ ทางอบตก็โอเคก็ทั้งนายกทั้งปลัด ทั้งรองนายก ทั้งทีมงานนะส่วนใหญ่ก็ เข้ากันได้ดีครับกับกับทางพวกพวกผมนะก็ถือว่าเข้าใจกัน ก็ ก็ได้เป็นตำบลที่มันน่าจะขับเคลื่อนโครงการได้ไม่ไม่น่าไม่ไม่น่าหนักใจ หมายถึงว่าที่เราประเมินนะของจริงก็ค่อยว่าอีกทีสำหรับวันพรุ่งนี้วันนี้เราก็ประเมินแบบนี้
ครับ
ส่วนอีกตำบลหนึ่งตำบลอินคีรี
อินคีรี
อินคีรีเนี่ยอันนี้ก็เป็นตำบล ใกล้เมืองแต่ว่าบ้านนอกหน่อยก็มีทำนงทำนาทำอะไรเป็นเป็นพื้นที่รับน้ำ ของนครนะคือถ้าน้ำมาก็ท่วมอินคีรีนี่แหละก่อนอ่า
อินคีรีก่อน
ก็ ถ้าโดยสภาพแล้วอบตก็ถือว่าโอเคก็ก็ ก็ เข้าใจกัน ได้ดีแต่ถ้าสี่อันนี้ก็คืออินคีรีนี่น่าจะระดับที่สี่ถ้าจะเรียง
ความสัมพันธ์
อ่าความความอะไรมาแล้วเนี่ยน่าจะอยู่ระดับระดับที่สี่แต่ก็โอเคก็ถือว่าเข้าใจกันได้ดีทำงานก็ร่วมกันได้ดี ไม่มีปัญหาก็คิดว่าน่าน่าจะ อ่าโจทย์ที่เขาตั้งก็คือ หนึ่งนานโครงการนี้นะปีหนึ่ง สำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยเนี่ย ทำอะไรตั้งปีหนึ่ง อบรมอะไรตั้งปีหนึ่งอันนี้คือหนึ่ง อันที่สองเสียตังค์ เสียตังค์ถ้าเป็น ท้ายงบประมาณอะไรประมาณเขาก็อ้างเรื่องของไม่มีงบประมาณได้อะไรแบบนี้ แต่พอเราไปทำความเข้าใจเนี่ย คือผมก็ไปไปจีบก่อนพูดง่ายๆไปจีบก่อนก็ไปคุย ตำบลไหนที่มีปัญหา มากมาก ก็ก็ต้องไปเองก็ต้องไปผมก็ต้องไปคุยเองไปอะไรเอง อ่าแล้วก็ชวนอาจารย์ทรงพลลงไปปิดการขาย
อืม
ก็ ผมไม่ได้ปิดเองนะเขาให้อาจารย์ทรงพลลงไปปิดว่าแบบนี้เขาจะซื้อไหม ที่ผมปิดการขายเองเบ็ดเสร็จก็คือของ ของเขาคราม
เขาคราม
แต่ว่าที่ที่นครเนี่ยคือให้อาจารย์ทรงพลลงไปดูเพราะว่า อืมเจ้าของหลักสูตรเนาะผมก็อยากให้เขาไปแลกเปลี่ยนกันด้วยว่า เขาอยากได้อะไร อาจารย์จะสอนอะไร เขาจะได้อะไรอะไรแบบนี้แล้วก็มันจะคุ้มกันไหมกับเวลา ปีหนึ่ง ทำไมทำไมต้องปีหนึ่งอะไรบางทีผมตอบไม่ชัดก็ต้องให้อาจารย์ ทรงพลลงไปตอบว่าปีหนึ่งมันคืออะไร ซึ่งก็โอเคใช้เวลา สองวัน ก็ ก็โอเคก็ก็ก็ผ่านมาสอบห้าติดสี่ก็โอเคก็ถือว่าโอเคเอา คือบางบางตำบลก็ติดตลกอะนะบอกว่าผมไม่มีตังค์หรอกผมปิดงบหมดแล้ว ผมก็เลยบอกว่า ผมยินดีนะผมให้กู้ นะผ่อนได้ถ้าอยากเรียน <laughs> อะไรแบบนี้นะซึ่งเขาแต่ก็ เขาบอกโอเคถ้าถ้าอย่างนั้นก็ได้แต่ผมไม่มีตังค์นะผมก็บอกว่าไม่เป็นไร ก็ นะทำงานตรงนี้มันก็ต้อง เรียกว่าติด อะไรอ่ะคือติดขัดไม่ได้อ่ะคือเขายิงอะไรมาเราก็ต้องสามารถยิงยิงกลับได้ทันทีเลย ไม่มีตังค์บอกไม่มีตังค์ให้ผ่อนให้นายกโอเคนี่เราให้ยืมได้อะไรประมาณนี้ก็เป็นโจ๊กซะมากกว่าก็เป็นพี่เลี้ยงก็ไม่ ดูแล ก็คือหลักๆก็คือถ้าเป็นเจ้าของโครงการดูแลก็คือทางสรสดูแล
ครับ
ผมในฐานะเจ้าของพื้นที่ก็เป็นพี่เลี้ยงให้ ช่วยประสาน โน่นนี่นั่นให้ อ่าเพราะว่าถ้าเป็นนครมันมีโครงการอยู่แล้วทั้งนั้นเลย แล้วโครงการที่รุ่นที่หนึ่งก็ทำมาเนี่ย ทุกอย่างคือคือเรามีหมดเลยในนั้นนะไม่ว่าจะทำเรื่อง อะไรอะทำ เรื่องอสม เราก็ทำเราก็มีเรื่องอสมเราทำแล้วเรื่องอสม ทำเรื่องเยาวชนเราก็มีทำแล้วเรื่องเยาวชนทำ
โรงเรียนครอบครัว
โรงเรียนครอบครัวเราก็มีแล้วคือมีทุกอย่างที่เขาทำมาเราเรามีหมดเลยเราทำหมดแล้วทำมาหมดแล้ว
ศูนย์เด็กเล็ก ทำหมดแล้ว
เพียงแต่ว่าถ้าเขามาทำจริงเขาจะหยิบเขาจะหยิบตรงไหนมาใช้ คือทุกโจทย์ที่เขาหยิบคือเรารู้อยู่แล้วว่าคำตอบสุดท้ายมัน มันน่าจะเป็นอะไรคือเราสามารถจะตอบได้เบื้องต้นแล้ว ถ้าเราจะไปเสริมเขาเนี่ยเราน่าจะเสริมเขายังไง ถ้าเขาเอาจริงอะนะ
ครับ
ใช้คำว่าถ้าเขาเอาจริงเราน่าจะไปเสริมตรงนั้น อะไรประมาณนี้แล้วก็ประสานเรื่องผู้รู้ อย่างบางวิชาก็หาผู้รู้ประสานเรื่องผู้รู้มาเป็นวิทยากรให้อะไรประมาณนี้ที่คุยกับทาง อาจารย์ตรงพลนะนะก็คือบางอัน มีผู้รู้ตรงนี้ไหมอะไรไปโอเคเราก็ก็ต้องเตรียมให้ อะไรแบบนี้ โอเค น่าจะไปได้เพราะทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ทักทายปราศัยกันก็เหมือนพี่น้อง
อือฮึ
ก็น่าจะไปได้ ก็อย่างที่บอกคือก่อนจะลงไปเนี่ยเขาต้องคุยกับอาจารย์ทรงพลก่อนเขา get กับอาจารย์ทรงพลไหม เขาไม่ได้ get เพราะผมเขา get อาจารย์ทรงพล ผมแค่คนไปจุดประกายกันนั่นเองส่วนคนปิดการขายก็อาจารย์ทรงพลเป็นคนปิด
ครับ